อนุญาตถามถึง partner ก่อน
ครับ
partner กัน มาในวันนี้ค่ะมิสเตอร์บุรีรัมย์
มิสเตอร์บุรีรัมย์
ครับ
ทำช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็อย่างที่รู้ครับผมโฟล์คพระนครนะครับ เป็นเหมือนกับเวทีให้กับคนอีสานจริงๆ ต่อให้น้องๆรุ่นใหม่จะเป็นใครที่อยู่ในอีสานหรือทุกภาคที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรืออะไรที่เป็นความฝันของเขาเนี่ยแล้วเขาอยากให้เรา support เนี่ยผมเต็มที่อยู่แล้วครับ ก็อย่างตอนนี้ก็คือกิเลนเนาะเขาก็จะมาเป็น PD ของมิสเตอร์บุรีรัมย์แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจัดให้ภาพของเขาเนี่ยเป็นที่ประทับใจ เขาก็เล็งเห็นว่าโฟกเนี่ยจะ support ได้เราก็บอกโอ้ยลูกอยากทำอะไรทำได้เลย เราเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าความฝันของทุกคนมันยิ่งใหญ่และมันอิ่มใจเนาะอะไรที่เราไปเติมเต็มให้เขามีความสุขได้อะเรายินดีอยู่แล้วครับ เราช่วยได้ทุกเรื่องเลยครับ
เห็นว่าปีนี้โฟล์คพระนครทุกที่ก็เปิดรับหมอลำในทุกๆวงเลยถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็อย่างที่บอกอีกเหมือนเดิมว่าโฟกอยู่ใจกลางกรุงเทพแล้วเราก็อยากให้หมอลำทุกคนหรือทุกวงเนี่ยได้มีเวทีแสดงเพื่อที่จะให้เห็นศักยภาพของเขาว่าเขาเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร
ค่ะ
หรือว่าไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ ศิลปินหลายวงมากอย่างแม้แต่เสียงสะกิดใจอย่างท็อปเนี่ยฮะเขาก็อยากจะ มาแสดงที่นี่ เราก็อุ้ยมาหมดเลยครับ ได้ทุกคนเรายินดีมากเลยครับ เพราะว่า จุดของเราก็คือผมเป็นคนภาคกลางเนาะแล้วผมก็หลงรักอีสานไปแล้ว เราก็เลยจะทำทุกอย่างที่คนอีสานอยากที่จะแสดงหรืออยากที่จะ มีส่วนร่วมให้ คนต่างภาคได้เห็นเนี่ยมันเป็นโจทย์เดียวกัน เราเลยยินดีมากที่ใครก็ช่างเถอะ เราไม่มีค่ายไม่มีเขาเรียกอะไรนะคู่แข่ง เรามีแค่จะทำอะไรก็ได้ให้อีสานเนี่ยเป็นที่รู้จัก จากคนต่างภาคให้เยอะที่สุด เพื่อส่งต่อให้คนต่างชาติด้วย
แต่แน่นอนว่า
ขออนุญาตถามถึงข่าว
ข่าวครับ
น้องๆบ้างนะคะ
ครับโอ้ยยินดีนะครับ
อย่างน้องอ๊อฟสุรพล
ครับ ลูกชายคนโตครับ
ณตอนนี้ล่ะคะลูกชายคนโตยังไงบ้าง
ครับ
โกอินเตอร์เพิ่งกลับมา
โกอินเตอร์
ไปนู่นแล้ว
หุยผมตื่นเต้นมาก
ค่ะ
คือมันเป็นประเทศที่เป็นหมื่นกิโลที่ห่างไปเนาะ
ค่ะ
ตอนที่ไปอะเพราะว่าสถานทูตท่านเชิญมา เพื่อที่จะไปงานร่วมงานครบ 50 ปีระหว่าง เม็กซิโกกับไทย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจแหละ แต่ไม่ได้คาดหวังเลย เพราะว่าภาษาอังกฤษที่นู่นเขาก็ไม่พูด เขาจะฟังไทยยังไงเนี่ยแต่ว่าในเมื่อเขาเชิญไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานทูตหรือคนไทยแหละที่อยู่ที่นั่นมาดูแต่ปรากฏไม่ใช่เลยครับ หลายพันคนเป็นเม็กซิโกทั้งหมดเลย และที่สำคัญเขารักศิลปินไทยมาก คู่จิ้นวายทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ที่นู่นหมดเลยครับ แล้วก็มีซุ้มเขาเลยนะฮะดังนั้นพอออฟไปอ่ะยิ่งกว่าณเดชน์อีกครับ
ค่ะ
โดนลุมถ่ายรูปแบบจน ตำรวจที่นั่นนะฮะมาบอกกับผมว่ากรุณาเอาศิลปินคุณเข้าห้องเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทางเดินเดินไม่ได้ แล้วเขาถ่ายแบบแล้ว คือความตื่นเต้นแหละผมยังตื่นเต้นเลยครับ ผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงอะครับเขาจะเอาซื้อดอกไม้มาให้น้องยูโรกับน้องออฟแล้วก็จะมายืนสั่นข้างเราเนี่ยแต่เขาไม่กล้าขอแบบจะมาให้ศิลปินเรา แล้วพอให้เสร็จพอเจอศิลปินเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดอยู่อย่างเงี้ยผมก็โอ๊ยแล้วลูกๆทุกคนบอกว่าพ่อ ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นซุปตาร์ได้ดีเท่าที่ไหนเท่าที่นี่มาก่อนเลยอะแล้วเชื่อไหมฮะ ไม่ไล่ไม่กลับอะแล้วพอขนาดเราเข้าห้องแสดงเสร็จแล้วนะครับ อยู่เป็นชั่วโมงอยู่ในห้องอะเพื่อเก็บของเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เขาตั้งแถวรอครับ แล้วก็ตบมือแบบ
อ๋อ
bye bye แบบส่งเราอะแล้วก็เอาตุ๊กตามาแจกเอ้ยอันนี้ยิ่งหนักเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่า อย่างที่บอกว่าภาษาอังกฤษเขายังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะแต่พอเพลงโอฮะโอฮะทุกคนท่าเดียวหมดเลยครับ
ค่ะ เขาเข้าใจ
แล
เออ้
วก็เป็นการ support ที่น่ารักที่สุด
ค่ะ
บางจังหวะคือมันเป็น backing track เนาะแล้วก็เนื่องจาก sound ของเขาเองเป็น sound ใช้คำว่าถ้าเทียบบ้านเราก็เหมือน อยู่ในระดับ อบตอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนั้นการคุยเรื่อง sound มันจะไม่เหมือนกับที่ระดับที่แบบคุยกันแบบชัดๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีแบบดับลงไปบ้างไมค์ไม่ดังอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกันนะฮะแฟนคลับพอดับปุ๊บก็ตบมือแล้วก็ช่วยแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ศิลปินก็คือไม่ fail อ่ะแล้วก็ยิ่งฮึบยิ่งสู้โอ้โหสนุกมากออฟเล่นอะไรแค่แบบย่อลงไปยั่วแค่เนี้ยก็กรี๊ดกรี๊ดโอ้โหผมมีความสุขมาก
จริงๆมันเป็นการเหมือนเปิดโลกว่าเราจะต้องเอาหมอลำไปโกอินเตอร์ในต่างประเทศอะไรอย่างงี้
ครับ โอ้โหที่สุดเลยครับ จริงๆ ผมขนลุกมากเลยครับพี่โบกัสมันมีจังหวะหนึ่งคือก่อนที่จะเล่นนะครับ คือวันแรกไป sound check อ่ะ พอครึ้มมาปุ๊บอ่ะฝนตกอะครับฝนก็ตกแล้วครึ้มเบาๆเองนะตกแล้วเราก็เออไม่เป็นไรวันนี้ตกพรุ่งนี้ไม่ตกแน่นอน แต่ปรากฏว่าพอก่อนจะเล่นนะครับ ประมาณสักก่อนจะเล่นเลยฮะครึ้มกว่าเก่าอีกอ่ะ ผมก็แบบโอ้โหถ้ามาไกลขนาดนี้แล้วเกิดวันนี้ไม่ได้เล่นคือลำบากมากอ่ะผมตั้งจิตขอเลยนะ บอกว่า ถ้ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะผมเดินทางมาเป็นหมื่นกิโลขนาดเนี้ย ถ้ามันตกในขณะการแสดงเนี่ย ทุกอย่างที่ผมจะทำต่อไปอ่ะที่จะพาไปไหนก็ช่างอ่ะแสดงว่ามันไม่ใช่ทางผมแล้วละมันจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับผมแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านตกมาเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะ ขอให้เล่นให้จบแล้วค่อยตก โอ้โหขนลุกมาก ครึ้มก็จริงแต่ไม่ตกเลยครับจนจบชั่วโมงกว่าครับ แล้วพอออฟบอกว่าสวัสดีครับทุกคนแค่นั้นแหละครับ
ตก
โอ้ผมนี่แบบขนลุกแบบโอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่ผมได้คำตอบเลยว่า ผมต้องทำมันต่อ และต้องไปให้ที่สุด แล้วก็เดือนหน้ากันยาเนี่ยวันที่10อะครับ ก็จะไปอเมริกากันต่อครับผม
อืม
เนี่ยครับ
แต่แน่นอน
นี่พูดยังขนลุกเลย
แต่แน่นอนพอเฮียหน่อยพูดแบบนี้เนี่ยหมอลำไอดอลซีซั่น3ก็จะต้องเข้มข้นกว่าเดิม
ครับ ครับ อ๋อ อันนั้นเขาที่สุดอยู่แล้วครับ ก็1 2ก็เป็นตัวบุคคลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางทีมอ่ะพี่ดาวแล้วก็พี่ปูก็รู้สึกว่าพี่ปาร์คก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเหมือนเดิมอ่ะมันคนก็เดาทางได้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยงั้นซีซั่น3เนี่ยเราสวิสเป็นแล้ว ทำเป็นทีมขึ้นมาก่อน เป็นวงจริง ๆ มาแข่งกันเพื่อให้มันเกิดความแปลกใหม่ ก็เลยกลายเป็นจักรวาลหมอลำ โดยการเอาวงขนาดกลางมาทำโชว์แข่งกัน
อืม
อารมณ์ก็จะเหมือนชิงช้าสวรรค์นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นหมอลำ ก็แต่ละวงหมด 8 วงก็จะมาแข่งกันอย่างสนุกสนาน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ทุกวงเลย เพราะว่าสุดท้ายพอวงขนาดกลางขึ้นมาก็จะทำให้ทุกคนรู้จักหมอลำเยอะขึ้น เพราะวงใหญ่ติดลมบนหมดแล้ว ทุกวันนี้วงใหญ่นี่ไม่มีคิวกันหมดแล้วครับ ก็จะได้เหมือนแก้วแชมเปญเนาะมันจะได้ไหลลงมาที่วงกลางบ้างครับผม
อย่างหมอลำไอดอลหนึ่งน้องอ๊อฟเขาประสบความสำเร็จแล้วอย่างน้องตาโตล่ะคะเฮียหน่อยจะวางกลยุทธ์ให้น้องยังไงหรือว่ารอให้น้องเรียนจบก่อนแล้วก็อะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้อย่างที่บอกว่าอ๊อฟสุรพลมันไม่มีใครเทียบได้จริงเนาะครับใช่แต่ตาโตเนี่ย จะต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ เรามองไว้แล้วครับว่าต้องทำอะไรอันดับแรกเนี่ยกายภาพก่อน
ค่ะ
บุคลิกภาพทั้งหมดเรากำลังคุยกันแล้วก็ปรับใหม่ทั้งหมดแล้วก็แต่จริงจุดแข็งเขาคือความเป็นธรรมชาติอันนี้เราไม่ปรับแล้วเราเองก็หลงรักเขาตรงนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือบุคลิกภาพหรือนิสัยที่เขาเป็นเนี้ยคือจุดแข็งของเขาที่เหลือแค่แพคเกจจิ้งนิดๆหน่อยๆซึ่งไม่ยากครับเราคุยกันแล้วแล้วเราก็วางแผนแล้วเดี๋ยวพอออฟเนี่ยเข้าวงหมอลำวงใหญ่
ปรับใหม่
<laughs> เราก็จะต้องนึกออกใช่ไหมฮะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องมีตัวตายตัวแทน
คือตอนนี้เราต้องเรียกออฟว่าออฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ถูกต้องครับ
ต้องมาบอกกับเฮียยังไงบ้างคะ
โอ้ผมพูดเดี๋ยวผมร้องไห้ <laughs> คือผมรักผมชอบลูกที่ต่อให้อะไรก็ช่างเถอะให้พ่อรู้ก่อนเนี่ยมันเป็นความสุขที่สุดแล้วอะเรารู้สึกเราภูมิใจจังเลยอะที่เขาแบบ จะอะไรก็ช่างพ่อครับออฟมีเรื่องปรึกษา แต่ผมเป็นคนเปิดใจกับทุกเรื่องอยู่แล้วแล้ว เวลาเขาปรึกษาอะไรครับผมจะไม่ได้คิดฝั่งเราจะคิดว่าเขาได้อะไรก่อนแล้วมันโตอย่างไรถ้ามันดีกับเขาผมจะบอกว่าไปเลยลูกอย่างเงี้ยแล้วพอเขาพูดมาผมบอกผมก็วิเคราะห์ให้ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็มันง่ายสุดเลยเพราะว่าคนที่ขอก็คือเสี่ยวผมเองผมก็จะรู้ใจเสี่ยวผมแล้วว่าเขาจะต้องการอะไรแล้วเสี่ยวผมจะทำอะไรให้ลูกผมโตได้ด้วยแล้วลูกผมไปทำอะไรให้เสี่ยวผมดีได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันต้องวินด้วยกันทั้งคู่เสี่ยวผมต้องได้ลูกผมต้องได้นั่นคือสิ่งที่ผมมองแล้วว่าได้ทั้งคู่จบเราเองเราได้อะไรโอ้ภูมิใจที่สุดแล้วครับผมไม่เคยภูมิใจอะไรเท่านี้มาก่อนกับการมีลูกคนโตครับ
อย่างนี้เวลาถ้าการรับงานทางเราอะค่ะเฮียหน่อย
ครับ งานที่รับใช่ไหมครับ
เราใช่
ถ้าตอนนี้ก็ต้องเอางานวงเป็นตัวตั้งแต่ว่าจะขอเสี่ยวคือเรื่องเดียวคือการไปต่างประเทศเพราะนั่นมันคือหน้าตาของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเสี่ยวก็โอเคเซเยสกันว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี้ยเราโอเคกันได้อย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ ค่ะ
ใจหายไหมคะ
จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าครับใช่
ใจหายไหมคะเหมือนเราฟูมฟักมาตั้งแต่ น้อยๆจนตอนนี้น้องเติบโตแล้วอ่ะ
โอ้โห เราอาจจะมีภูมิเนาะเพราะมันหลายคนมากตั้งแต่ฟอสเนาะตั้งแต่โอ้มันเยอะมากเลยอ่ะมันเลยทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครจากเราไปไหนเพราะทุกคนอยู่ในความทรงจำแล้วเขาก็ยังจำเราได้เหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นลูกเราเราเปลี่ยน mindset ดีกว่าว่าถ้าเขาเติบโตแล้วเขาไม่ลืมเรานั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็เลยภูมิใจมากกว่าไม่ได้รู้สึกใจหายครับ
แต่จริง ก็รอปั้นขึ้นลูกใหม่ต่อ
ใช่ครับเพราะเราชอบปั้น
อืม
<laughs> ชอบปั้นครับ
เฮียอยากจะบอกอะไรกับน้องบ้างคะถ้าน้อง
หมายถึงน้องอ๊อฟเหรอครับโอ้ย
น้องออฟเนี่ยค่ะ
เกิด จริงๆพ่อลูกมองตาก็รู้จักกันอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากในเรื่องความรักไม่ต้องพูดเลยครับแต่ว่าอยากจะบอกออฟว่าอยากให้ออฟเป็นแบบนี้ตลอดไปหมายถึงว่าสิ่งที่ออฟมี ออฟเป็นคนที่มีความเหมือนผม เยอะมาก ออฟเป็นคนที่มองคนเป็นคนมองคนเป็นคนคืออะไรคือไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเป็นคือทุกเขาที่ทุกคนเท่ากันหมดอะซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ผมรักเขาที่สุด เพราะฉะนั้นจะบอกอะไรจะบอกตรงนี้นะครับนั่นคือจุดแข็งที่ออฟต้องเก็บมันไว้แล้วต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปห้ามเปลี่ยนครับ
อ่ะขออนุญาตถามกระแสวงหมอลำเนาะช่วงนี้หลายคนซื้อตัวไปซื้อตัวมาอ่ะอย่างวงเฮียหน่อยเองจะมีการท้าบทามใครเข้าวงไหมคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนะเอาความจริงไหมเขาไม่มีการซื้อตัวกันหรอกครับ
เออ
เขาไม่มีการซื้อ
ค่ะ
อยู่ที่ความพอใจ <laughs> อีสานนครศิลป์ไม่มีโปรเจกต์ไม่มีการซื้อตัวเลยและไม่มีการทาบทามใดๆทั้งสิ้นเพราะเราให้เกียรติ อีสานนครศิลป์แตกต่างจากวงอื่นเพราะว่าเราลำบากมาด้วยกันในปีแรกที่ไม่มีอะไรเลยมีแค่เพิงให้อยู่กันเท่านั้นเพราะนั้นเราให้เกียรติศิลปินที่จับมืออยู่กับเราอย่างตัวอย่างแม่เป้ารัศมีอันนี้คือเบอร์หนึ่งที่มาตั้งแต่วันแรกเพราะนั้น นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะบอกกับทุกคนว่าที่เราไม่รับหรือเราไม่ติดต่อใครเลยเพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินว่ารุ่นใหม่ที่เคยอยู่กับเราตั้งแต่ปีแรกปัจจุบันเขาเก๋าเกมแล้วเราอยากให้เขามีเวทีอยากให้เขาได้แสดงศักยภาพจริงๆเพราะว่าความฝันของหมอลำทุกคนอยากมีโชว์เดี่ยวอยากมีความรู้สึกว่าหัวหน้าวงให้สิทธิ์ให้โอกาสเขาได้ทำเต็มที่ผมอยากให้เขาได้สัมผัสสิ่งนั้นก่อนแล้วถึงเวลานั้นพอมนุษย์พอสัมผัสแล้วชอบไม่ชอบเดี๋ยวเขาจะมาบอกเราวันเมื่อไหร่ที่เขาไม่ชอบเราถึงหาคนมาแทนเขาอันนี้สิ่งที่เรากับบอสต้องการครับผม
แล้วอย่างอีสานนครศรีจะมีป้ายแดงไหมครับพระเอกป้ายแดงนางเอกป้ายแดงไหมคะ
ครับ พระเอกป้ายแดงนางเอกป้ายแดงเหมือนว่าปั้นมาใหม่อย่างนี้ครับอันนี้มีแน่นอน
ค่ะ
100% ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา ตั้งใจอยู่แล้วที่
เราเปิดฤดูกาลนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
แล้วเราจะได้เห็นอะไรในอีสานนครศรีในฤดูกาลนี้ไหมคะ
เริ่มที่ฉากเลยครับกับ
ค่ะ
production จะมีความ แตกต่างจากเดิมขึ้นมาอีก step หนึ่งที่จะทำให้คนมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมแต่สิ่งนี้ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนะครับกังวลเหลือเกินว่าจะถูกใจไหมจึงอันนี้ขอความเมตตาอันนี้จริงๆนะขอความเมตตาแฟนคลับจริงๆว่ามันอาจจะแปลกใหม่หรืออาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็อยากให้ลองค่อยๆคิดตามกันว่ามันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เหมือนที่ผมเคยทำมาตลอดมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เป็นแนวทางให้มองเห็นแล้วก็นำต่อไปกันได้ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
คิวงานฤดูกาลนี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้220คิวงานแล้วครับซึ่งลูกๆบอกว่า มันจะมี2กลุ่มเนาะคือคอนวอยเนี่ยรับได้ทุกวันคือมาหาให้ผมเถอะผมอยากได้นักดนตรีขอเต็มที่แต่ศิลปินบางคนเขาเหนื่อยเราก็เลยมีโมเดลขึ้นมาว่าเราอย่างที่บอกว่า mindset เราคือทำงานบนความสุขเนาะเราก็เลยตั้งโมเดลใหม่ว่าให้มีตัวตายตัวแทนกันมันรับงานเต็มทุกวันเพราะว่าตอบโจทย์กับคอนวอยแต่ถ้าเกิดใครพร้อมเหนื่อยอยากจะพักศิลปินมีตัวตายตัวแทนก็ทำโชว์คู่กันอย่างเงี้ยครับนี่คือทางออกที่ดีที่สุดของหมอลำในฉบับของอีสานนครศรีครับผม
ปีนี้เราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆของเฮียหน่อยอะไร
โอ้โหโปรเจกต์ตอนนี้ที่จะใหม่เลยนะฮะแล้วก็ผมมีความสุขมากก็คือการเอาหมอลำส่งออกต่างประเทศนี่แหละครับเพราะไปมาแล้วผมเข้าใจเลยว่าผมต้องทำอะไร ผมต้องเอาดนตรีอีสานเอาอาหารอีสานเอาวัฒนธรรมอีสานเนี่ยฮะให้คนต่างชาติเสพไปได้ แล้วตอนนี้ก็ มีการพูดคุยกับ iconic ของอีสานอย่างคุณแม่บานเย็นรากแก่นกับน้องแคนดี้ไงครับเนี่ยคือสิ่งที่เราอยาก จะเอาไป on tour ทั่วโลกให้ได้ครับโดยไปกับหมอลำไอดอลครับ
อ๋อ
อันนี้อีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วก็
ก็จะได้เห็นแม่บานเย็นเอ็กซ์หมอลำไอดอล
ใช่ ถ้าแม่ไม่เปลี่ยนใจนะ <laughs> แม่จะเปลี่ยนใจนะ <laughs> แม่เอ็นดูลูกๆด้วย <laughs> ยังอยากฟังงิ้วต้อนๆเนาะมันนั่นคืออีกหนึ่งเพลงที่สะกดใจผมตอนที่เข้าไปหมอลำใหม่ๆครับ
ค่ะ
ใช่ครับ